จังหวัดนครราชสีมาได้จัดงานสืบสานประเพณีแห่พระคันธรราช ลอดซุ้มประตูเมืองในงานมหาสงกรานต์โคราชค่ะ บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ส่วนราชการนักท่องเที่ยวและชาวโคราชกว่า 2,000 คน ร่วมกันประกอบพิธีอัญเชิญพระคันธรราช อายุเก่าแก่กว่า 104 ปี ขึ้นรถบุษบก พร้อมตั้งขบวนแห่ลอดซุ้มประตูชุมพล เพื่อนำกลับไปประดิษฐานในวิหารหลวง วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร พร้อมกับแห่ผ้าแพรทอง ผ้าแพรเงิน ซึ่งมีความยาว 557 เมตร ซึ่งเปรียบเท่ากับอายุของการก่อตั้งเมืองนครราชสีมา โดยจะนำผ้าแพรนั้นไปห่มองค์พระเจดีย์วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร ในงานมหาสงกรานต์โคราช 2568 ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่าง 13 ถึง 15 เมษายนนี้ สำหรับพระคันธรราชนั้นเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 8 กันยายน ปีพุทธศักราช 2464 โดยพระยานครราชเสนี หรือสหัสสิงหเสนี เจ้าเมืองนครราชสีมา คนที่ 11 เป็นผู้สร้าง มีขนาดหน้าตัก 39 นิ้ว สูงประมาณ 1 เมตร 30 เซนติเมตร มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิราบ พระหัตถ์ขวายกเสมอพระอุระในท่ากวัก พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา เป็นกิริยารับน้ำเมื่อครั้งสร้างเสร็จสมบูรณ์ พระยานครราชเสนีหรือสหัสสิงหเสนี เจ้าเมืองนครราชสีมาในขณะนั้น ได้ริเริ่มประกอบพิธีอัญเชิญพระคันธรราช แห่ลอดประตูชุมพลเนื่องในวันสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชน ชาวโคราช เรื่อยมา จนถึงปี 2522 พิธีกรรมดังกล่าวได้หยุดไป และกระทั่งเมื่อปี 2559 วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ปิดทองพระทศพลญาณประธานบารมี หรือหลวงพ่อใหญ่ และได้ขุดค้นพบพระพุทธรูปโบราณหลายองค์ใต้ฐานพระประธาน ทางวัดจึงมีแนวคิดที่จะรื้อฟื้น พิธีอัญเชิญพระคันธรราช แห่ลอดประตูชุมพลขึ้นมาใหม่ ซึ่งการลอดประตูชุมพลนั้นเป็นเอกลักษณ์ของเมืองโคราช นิยมกราบไหว้พระคันธรราชในการขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล ซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระขอฝนค่ะ